เนี่ย ผมยอมรับเลยสมัยก่อนเนี่ยผมตังมาก่อน ใครเหมือนผมบ้าง เพราะพวกท่านไม่ได้ยืนอยู่ตำแหน่งผมเพราะตำแหน่งผมมันพวก วิทยุเครื่องอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ฮัดดีเกกองกอยโอ้ยกองกอยรวยเว้ย เข้าใจยัง มันจะมี แล้วก็เอาอย่างนี้เราเป็นเด็กนักเรียนเรารู้ เด็กนักเรียนเนี่ย มายัดรวยๆเนี่ย รถสองแถวสมัยก่อนไม่ได้ไปรถตู้นะรถสองแถวนี่ขึ้นไปเนี่ยนะล้อหน้านี่แทบยกเลยนะเคยเห็นเรือสองตอนไหมโหนก็นี่อย่างนี้เลยเสี่ยงตายเสี่ยงตายสะโรงเนี่ยไปวูพับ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 ผมเป็นมาแล้วอ่ะกูยังไงกูต้องยัดให้เต็ม และไอ้คนที่เชิญก็คือคน มีอะไรมีตังค์เพราะไอ้ที่ไม่รวยเขาเชิญไหม อ๋อหรอก็15 คนละมา20 คนก็ไม่เชิญหรอกเด็กนักเรียนเพราะเด็กนักเรียนถ้าเอาเด็กนักเรียนไปมีค่าใช้จ่ายไหม ค่ารถมีไหมมีต้องคนมีเงินเข้าใจไหมพี่น้องครับ ฉะนั้นมันปลูกฝังค่านิยมอย่างนี้ไง ถ้าเป็นคนมีเงินเนี่ยโอ้โหไปเกณฑ์เด็กนักเรียนมาเกณฑ์ตุเรานั้นมาเกณฑ์ตุเรานี่มาเกณฑ์มาไม่งั้นผมจะบอกเลยพอเวลาอัลฟาเวลาละหมาดเสร็จอัลฟาติฮะพออ่าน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 พอแจกตังแจกตังแจกตังที่นั่งเป็นแถวฮะแถวเนี้ยฮะนั่งหันหน้าคู่กันเนี่ยไอ้นี่ก็หันหน้าเป็นซอบซอบซอบไอ้นี่ก็เดินแจกขวาซ้าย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  มีอยู่ครั้งหนึ่งพอเงินหมด เขาก็เรียกเฮ้ยเอาตังมาเพิ่มไอ้นั่นก็ส่งมาปึกหนึ่งพอแจกพบ อัลลอฮ์ เขาทำตามมารยาทนะ ให้สลามไหมล่ะ อ้าว เพราะบางคนมาซุ่มๆหลบหลบหลบ ใช้ได้เลยใช้ได้ น่ะหลบหน้า พอตังหมดแจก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 พอตังหมดแต่ยังเหลืออีกเยอะเอ้ยเอามาอันนั้นส่งมาปึกหนึ่งก็แจก ขาดไปคน พอจะเลยปุ๊บไอ้นั่นดึงสลงวะฉันยังไม่ได้ ฉันยังไม่ได้ข้ามฉันข้ามฉันข้ามฉัน พี่น้องครับนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น แต่สำหรับพวกเราในสายสุนนะเวลารู้ข่าวว่าคนนั้นเสียคนนี้เสียคนนั้นเสียให้เราไปละหมาดด้วยความบริสุทธิ์ใจขอดุอาต่อ เอาไม่เอา เรื่องเงินไม่ต้องมาคุยถ้าฉันมีความสามารถที่จะเดินทางไปรถมีอะไรต่ออะไรไปไม่ไปไปขอดุอาให้กับเขาอันนี้ดีกว่าไหมล่ะ ดีกว่าไปจ้องว่า อะไรอะไรจะยังไงอะไรจะมันจะแจกเท่าไหร่อะไรมันรอ